สวัสดีครับผม จอนนี่ Channel นะครับผม วันนี้ก็สิพามาเมือง อ่าศาลหลักกิโลครับผม ศาลหลักกิโลศาลตาจันตาเซ ยายมีครับผม ศาลที่เขา ถือเลขกันในไลน์นี่ครับผม อยู่ ขันมาจากซีคอกะ ทางไปสนมรัตนาครับผม สิสิไป บ้านบึงขวางบ้านตลาดครับผม อยู่ข้างทางเลยครับผม เป็นศาลหลักกิโลครับผม ถือ คนคนมาถือเลขอยู่นี่ซุงวดเลยครับผม ดูบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้กับฝนเลี่ยนๆครับผม คนเขาก็มา ขอพรกันนะครับผม ขอเลขขอเบอร์ครับ คนถืออยู่นี่ซุงวดครับผม และนี่ก็เป็นอยู่ข้างทางเลยครับผม อันนี้เขาตั้งศาลใหม่ครับ ขันมาจากไอ้ทางซีคอกอะอยู่ซ้ายมือครับผมนี่ ก่อนสิฮอดบ้านตลาดบ้าน บึงขวางครับ อันนี้ก็มีร้านค้าร้าน ร้านดอกไม้ธูปเทียนครับบูชาอยู่นี่ครับ ผมก็มา ขอศาลตายายครับผม เพื่อจะได้มีโชคมีลาภในเขาครับ อืมหลักกิโลนะครับผมศาลหลักกิโล ถูกทุกงวดนะครับผม อันนี้คุณลุงที่เขาสัมภาษณ์นี่ก็ไอ้ งวดที่แล้วเขาถือครับผม งวดที่แล้วเขาถือเขาเลยมาอีกครับผม นี่ก็เลยมี นักข่าวเลยยังนี่เขาสัมภาษณ์ครับผม ผมก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งครับบรรยากาศ เป็นศาล ศาลตาจัน ตาเซยายมีครับผม ตอนแรกมันอยู่อีกหม่องหนึงครับอันนี้เขาย้ายมาอยู่หม่องใหม่ครับ ตอนแรกอยู่ติดติดถนนเลยครับผม วันนี้ก็เลยย้ายมาอยู่ ข้าง ข้างในนะครับผม ขี่มาข้างทางก็เห็นนะครับผมนี่ หลักกิโล คนมา จุดธูปขอหวยขอเบอร์กันหลายครับผม ถูกทุกงวดครับผม แล้วแต่ดวงไผดวงมันครับ ถ้าคนรับชมคลิปนี้ก็ขอให้ถือเลขถือเบอร์นะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีโชคหมานทุกคนครับ มีโชคมีลาภทุกคนครับ เนี่ยนี่ก็ที่คุณลุงที่จุดเมื่อกี้ครับ เลข เจ็ดเก้าศูนย์ ตรงกับเลขข้างบนหลักกิโลครับผม สองศูนย์เก้าเจ็ดนี่เห็นบ่ที่เขาซี้ให้เบิ่งครับ มันจุดธูปได้ เจ็ดเก้าศูนย์ เนี่ยนี่มีธูปคนที่เขามาจุดครับผม มันมีหลายตัวครับ ไปได้โชคดีก็ได้ถือไปครับผม เป็นแนวทางนะครับผม อันนี้มีคนมาขอเรื่อยๆครับผม นี่บรรยากาศครับผมรอบๆ เป็นบ้านเป็นเลขที่ครับผม มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นครับผม โอเคครับผม ไอ้สุดท้ายนี่ก็กราบสวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปครับผม ขอให้ทุกคนที่รับชมก็ให้ถือเลขถือเบอร์ครับผม มีโชคมีลาภกันทุกคนครับผม ขอให้ร่ำรวยเงินทองครับผม ครับ สวัสดีครับ